หานี่คืออะไรครับอยากเจอผมมีอะไรครับ
คือทำสมาธิตามคุณจรนะ มีความรู้สึกว่าให้จิตมันนิ่งไว แค่หลับตาแล้วทำตาม มันเห็นแสงสีทอง มันเห็นตรงดวงคุณจรเป็นสีทอง อยากมีความรู้สึกว่าอยากรู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง
อืม
บางทีเชื่อไหมนึกถึงหน้าคุณจรอะ
ครับ
ส่วนหนึ่งบางทีรู้สึกว่ามันนิ่งนะ
อืม
มันนิ่งแล้วมันดิ่งได้
เดี๋ยวผมลองถามนะลองดูข้างในตอบว่าไงนะฮะ ข้างในพี่อ่ะ ท่านองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยแหละก็คือนำทางให้พี่มาเจอผม อืม ใช่ไหมอ่า
ใช่
เป็นเสียงแบบไหน
คนแก่
คนแก่ใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่รู้สึกเริ่มปิติยัง
ใช่
โอเคครับ
คุณจรอะถ้าดูแบบในเพจอะค่อนข้างเป็นสาย dark นึกออกไหมในมุมนะในมุมนะมันเทาๆมันอึมครึมคอนเทนต์ก็ดีหรืออะไรก็ดี
ครับ ครับ อ่ะ <laughs> นะครับ
แต่ทำไมพี่รู้สึกว่า แค่หลับตาถ้าพี่รู้สึกว่าพี่ อารมณ์เหมือนแบบใช้ข้างในมองอะ
อืม
เฮ้ยทำไมคนนี้สว่างจังวะ
อืม
พี่รู้สึกทำไมเขาขาวเขาสว่างเขาใสอะเขา
อืม
ไม่ใช่ใสเขาไม่ใช่ใสดำอะ
อืม
พี่ก็รู้สึกว่ามันย้อนแย้งกันในความรู้สึก
ครับกับลุคผม
กับลุคใช่มันต่างกันเยอะมาก
อ่าครับอืม อ่าครับเป็นไรครับพี่
อธิบายไม่ถูก
มันปิติที่ข้างในมัน
ใช่พี่แค่มองคุณจร ในคลิปนี่อย่างเอ๊ะทำไมนิ่งไว
ครับ
ก็รู้สึกแปลกใจ
ไม่ใช่มนุษย์
นั่นสิ <laughs> เป็นใคร
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ลองดูว่าพี่รันจะเห็นไหมครับว่าตัวตนจริงๆผมคือใคร
โอ้โห
อันนี้น้อยคนนะครับน้อยคนมากจะเห็น
หลังกล้องเนี่ย
ครับ
คนที่มองคุณจรจากหลังกล้องมา
อ่า
มันจะมีคนเป็นล้านล้านคนที่รอจ้องแล้วมองเห็นในประโยชน์ที่คุณจรทำในวันนี้ในการปรับแก้มวลของคนที่มันมีปมอยู่ในใจแล้วแก้ไขตัวเองไม่ได้หาคำตอบไม่เจอด้วยวิบากกรรมด้วยวิบากมารด้วยใดๆ
อืม
ที่มันเกาะกินลุมเขาอะแล้วบางคนน่าสงสารคือมันไม่มีใครสามารถแก้ได้หมอช่วยไม่ได้ใครช่วยไม่ได้แต่คุณจรเปิดได้
อืม ครับอืมโอเคอันนี้เห็นเลยใช่ไหม
เห็นค่ะ
พูดตามข้างในหรือว่ายังไงครับอืม
ใช่พูดตามข้างใน คุณจรเป็นใคร
ได้เลยครับมาได้เลยก็ได้นะฮะได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคอันนี้รู้จักผมมาก่อนไหมฮะรู้จักใช่ไหม
ตามมาตั้งแต่ปี
อ๋อตามมานานแล้วด้วย
ตามมาสักพัก
ปักเหน็บให้หน่อยครับ
ได้ค่ะตั้งแต่ปี2021แล้ว
แล้วปัญหานี่คืออะไรครับอยากเจอผมมีอะไรครับ
คือมันใช้คำว่ายังไงดีทำไมถึงอยากเจอใช่ไหม
ครับ
มันมีคำถามที่อยู่ในใจมันเหมือนกับมันมีอะไรที่มันหายไป ในตัวแล้วมันเจอโพสต์คุณจรล่าสุดที่พูดถึงจิ๊กซอว์ตัวที่มันหาย
อ๋อครับ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ช่วยเติมให้หน่อยได้ไหมเพราะเรามีความรู้สึกว่า คือทำสมาธิตามคุณจรนะ มีความรู้สึกว่าให้จิตมันนิ่งไว มันมีความรู้สึกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแค่หลับตาแล้วทำตาม แล้วเรารู้สึกเราเห็นมันเห็นแสงสีทองมันเห็นดวงคุณจรเป็นสีทองหมดเลย
หมายถึงมองรูปผมเหรอครับทำหรือว่านึกถึงผมหรือว่าไงครับ
ไม่ ใช่แค่นึกถึงแล้วหลับตาหลับตาแล้วทำตามอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเข้าสมาธิได้นิ่งเร็วขึ้น
อ๋อโอเคครับ ครับ
แล้ว
ไม่ใช่แค่พี่นะเป็นหลายคนที่ทำแบบนี้
เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวเนี่ยตอนนี้มันเริ่มมีความรู้สึกว่าเราไปเห็นสมมติ
อืม
พี่เห็นคนอย่างเงี้ยค่ะ เห็นคนหนึ่งคนเราไม่ได้เห็นแค่คนคนเดียว
ครับ
เราไปเห็น อีก จิตใต้สำนึกของเขาอีกคนหนึ่งซึ่งมัน
ความรู้สึกเหรอฮะ
เห็นในจิตที่ว่า
หมายถึงเห็นความรู้สึกเขา
เห็นความรู้สึกเขาที่แท้ว่ามันไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่เราคิด
อ่า ครับ
อย่างเงี้ย
มันเหมือนมองคนออก
มองคนออกแล้วเห็นเป็นตัวว่ามันเอ๊ะอันนี้เป็นเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนเป็นปีศาจหรือที่มันแฝงเขาอย่างเงี้ยแล้วจูงจิตทำให้เขาไกลไกลไกลไม่ค่อยคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี
อืม ครับ
อย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถก้าวล่วงหรือทำอะไรได้พอทำไม่เป็ดเราเหมือนเราโดนเตะออกอะ โดนบน feedback ของโลกแห่งอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
เห็นแต่ทำอะไรไม่ได้เห็นเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเคครับ
แล้วก็เริ่มมี sense เริ่มมีอะไรบางอย่างที่เห็นเรื่องบางเรื่อง อย่างเงี้ยเหมือนหลับตาหรือเห็นบ้านเพื่อนอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยทำไมเราเห็น
เคยมองผมไหม เคยลองมองผมไหมครับ ใน
ตรงๆไม่เคยวันนี้ครั้งแรก
อ่าเหรอครับ
ไม่เคยเห็นแต่ตามที่วิดีโอแล้วก็แค่ลองหลับตาดูเฉยๆแค่นั้นค่ะ
อืม อ๋อครับ โอเค
ไม่เคย
แล้วเวลาที่แบบเริ่มเห็นแล้วเริ่มทักทายใครทักทายใครบ้างไหมครับ
ค่ะ
ทักอ่าแล้วเป็นยังไงบ้างไหมครับแล้วตรงไหม
ก็ตรงอ่ะเช่นสมมุติบางคนอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้ว่าไอ้หิ้งพระพี่เป็นแบบเนี้ย มันเหมือน อ่ะสมมติหนูรู้สึกว่าหิ้งพระพี่ ไม่ได้บูชาแค่พระเหมือนพี่บูชาผี
อืมอืม
อ่ะเขาก็บอกว่ามันมีโกศมีอัฐิมีอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเอาออกแยกจากกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันตรง
อืม อืม หมายถึงว่าเรามีความรู้สึกแบบนั้นหรือว่าเห็นภาพหิ้งพระนั้นเลย
ไม่ได้เห็นชัด
อา
แค่รู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อาโอเคครับ
ฟีลมันยังไม่ชัดภาพตอนเนี้ย
อืม
อย่างเงี้ย
แล้วเริ่มเราเริ่มมีการดูดวงจริงจังไหม
ทำบ้างแต่ว่า
บ้างใช่ไหมแบบไหนครับเปิดไพ่เลยครับอืม
ใช้การเปิดไพ่ ใช้การเปิดไพ่
ให้มันเล่าเรื่องให้ช่วยด้วยอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนหนึ่งก็แวบปิ๊งแวบเวลาดูอยู่ก็จะเห็นภาพแทรกขึ้นมาอ๋อเป็นอย่างนี้
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเกิดอะไร
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
อยากมีความรู้สึกว่าอยากรู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง
อืม
บางทีเชื่อไหมนึกถึงหน้าคุณจรอ่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งบางทีรู้สึกว่ามันนิ่งนะ
อืม
มันนิ่งแล้วมันดิ่งได้แต่อีกแวบหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งที่อยู่เฉยมันรู้มันจะอยากร้องไห้มันอยากกรี๊ดมันอยากมีความรู้สึกว่ามันอยากปลดปล่อยอะไรไม่รู้ว่าที่อยู่มันแบบ
ครับ ข้างในอะครับ
อยากออกอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ก็เลยรู้สึก
จริงๆลึกลึกๆรู้ไหมคืออะไร
ไม่รู้
เราไม่รู้เลยนะฮะ
ไม่รู้
อ๋อ
เจอคอนเทนต์คุณจรรู้สึกคุณจรเป็นจิ๊กซอว์ให้หน่อยได้ไหมแปะไม่ถูกแล้วตอนนี้ไปต่อไม่ถูกว่าเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้หรือเราควรจะปฏิบัติยังไงอะไร
อืม อันนี้พี่ชื่ออะไรนะ
รันค่ะ
พี่รัน ถามว่ากำลังพี่รันก็ยังไม่ได้แข็งแรงละถามว่าพี่รันมีผลกระทบไหมมีแน่นอนถ้าให้ผมจับนะ
อืม อืม อืม
ถ้าพี่รันดูพี่รันมีผลกระทบกับการคนอื่นไหมก็มีวันนี้ถามว่าผมเป็นจิ๊กซอว์ได้ไหมผมจะเป็นพลังในส่วนที่ทำให้พี่ มีจิ๊กซอว์เพิ่มขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สิ่งที่พี่จะได้นะครับ จะบอกว่าพี่จะได้ก็คือความเร็วขึ้น ในเรื่องเซนส์
อืม อืม
ความชัดขึ้นความนิ่งของสมาธิมากขึ้น
อืม ก็ยังไม่รู้เลยครูบาอาจารย์ใคร
เดี๋ยวจะรู้เองนะครับ
บางทีมันได้ยินเสียงพูดมาเลยว่าอ๋ออย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ รู้ยาก
อ่า
บางที ผมเอาจริงๆเอาหมอดูหลายๆคนที่ดูครับ
ค่ะ
บางทีเขายังไม่รู้เลยว่าใครตอบเขา
อ่า
บางทีอาจจะคิดว่าโอเคมีองค์ประธานแบบนี้องค์แบบนี้แบบนี้แต่จริงๆผมบอกให้ว่า
อืม
ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับบางทีท่านก็ไม่ต้องจำเป็นต้องให้เรารู้เท่าไหร่ครับ
อืม อาใช่คือคำที่พี่บอกว่าได้ยินคือหมายความว่าพี่จะรู้ว่า สมมุติเขาถามมาอย่างเงี้ยพี่ต้องตอบว่าไงมันปิ๊งแวบคือมันมีเสียงในหูบอกให้พูดแบบนี้
อืม โอเคครับ
อาอย่างงี้มากกว่าแต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
อ่า โอเคครับ
อืม
แล้วอย่างนี้พี่รู้สึกยังไงมั่งว่าที่ร้านติดต่อไปหรือว่ารู้ว่าจะเจอผมมีความรู้สึกยังไงบ้างครับข้างใน
อะไรนะคะ
ที่ร้านติดต่อพี่ไปครับแล้วรู้ว่าพี่จะเจอผมเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างข้างใน
เดิมทีพี่ตั้งแต่พี่คีย์ไปเนี่ย พี่มีความรู้สึกว่าโอ้โฮคนที่จะรุมเข้ามาแบบหาคุณจรเชื่อว่าเยอะมาก
ครับ
แต่อธิษฐานจิตเรามีความรู้สึกว่าถ้าอะไรก็ตาม คือเรารู้สึกเราอยากรู้ หน้าที่ของตัวเองอยากรู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยทำไปเพื่ออะไรหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ขออะไรบางอย่างก็ได้มาช่วยบอกเราหน่อย แล้วพี่ก็นั่งสมาธิ
ครับ
ณวันที่พี่นั่งสมาธิเสร็จแล้ววันนั้นนะทรูล่ม
อืมอืม
สัญญาณทรูล่มซึ่งมันโทรเข้าไม่ได้อยู่ๆพี่ออกจากสมาธิปั๊บ ร้านโทรเข้า
ครับ
แล้วพี่ก็ตกใจมากบอกร้าน confirm ว่าพี่จะได้เจอ
อ๋อ
พี่ก็แบบเฮ้ย
<chuckles>
<laughs> ฉันมาถูกทางเปล่าอะไรเนี่ย
อืมครับ
ใครก็ได้ช่วยบอกให้ทีว่าให้พี่แบบมาถูกทางหน่อยได้ไหมแค่นั้นเอง
อาครับ
เออ
โอเค เดี๋ยวผมลองถามนะลองดูข้างในตอบว่าไงนะฮะ ข้างในพี่อ่ะ ท่านองค์ไหนองค์หนึ่งเนี่ยแหละก็คือ นำทางให้พี่มาเจอผมอืม ใช่ไหม
ใช่
เป็นเสียงแบบไหน
คนแก่
คนแก่ใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่รู้สึกเริ่มปิติยัง
ใช่
โอเคครับ
ใช่
<laughs> เคยเห็นภาพยังครับเคยเห็นภาพแบบว่าตั้งใจเห็นเองไหม
ไม่
ไม่เคยใช่ไหม
อันนี้พี่เห็นเป็นคนแก่ ชัดขึ้น
อ่าคือ อ่า
แต่
ครับ
มันซ้อนได้ไหมอ่ะพี่ไม่รู้นะแต่ที่พี่เห็นคือเป็นคนแก่ยืนก็จริง
ครับ อืม
ชุดขาวก็จริงแต่
อืม
ในกลางกาย
ครับ
มันกลายเป็นเหมือนเป็นพระ
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
พี่ทำงานอะไรอยู่ตอนนี้พี่ทำงานอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เท่าหลักๆเนี่ยคือเปิดไพ่พยากรณ์เลย
หลักๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เป็นไพ่อะไรครับ
เป็นไพ่พรหมยาน
อืม
เออ
โอเค
ใช่หลักๆ
ดูแบบดูมาเยอะยังครับ
ตั้งแต่มีปัญหาเรื่องเนี้ยเข้ามาในชีวิตเรื่องเหมือนมีเซนส์มีสื่ออะไรเข้ามาเนี่ยก็ประมาณสักช่วงหลังโควิดมา2
อืม
ปีกว่าละ
อืม
3 ปีได้
เคยเปิดอะไรถามเรื่องผมไหม
ก่อนหน้านี้
ถามว่าอะไรครับ
มีความรู้สึกว่า คือพี่อ่ะมันสวนกับความรู้สึกนะ
อืม
คุณจรอ่ะถ้าดูแบบในเพจอ่ะค่อนข้างเป็นสาย dark นึกออกไหมในมุมนะ
ครับ ครับ
มันเทาๆมันอึมครึมคอนเทนต์ก็ดีหรืออะไรก็ดีแต่ทำไมพี่รู้สึกว่า
เออ <laughs> นะครับ
แค่หลับตาถ้าพี่รู้สึกว่าพี่อารมณ์เหมือนแบบใช้ข้างในมองอ่ะ
อืม
เฮ้ยทำไมคนนี้สว่างจังวะ
อืม
พี่รู้สึกทำไมเขาขาวเขาสว่างเขาใสอ่ะเขา
อืม
ไม่ใช่ใสเขาไม่ใช่ใสดำอ่ะ
อืม
พี่ก็รู้สึกว่ามันย้อนแย้งกันในความรู้สึก
ครับ กับลุคผม
กับลุคใช่มันต่างกันเยอะมาก
อ่าครับอืม อ่าครับ
ก็เลยสงสัย
อืมอืม
เฮ้ยว่าคนเนี้ยช่วยพี่ได้จริงไหมไอ้ที่พี่ติดอยู่เนี่ย
ครับ อ่า
แล้วไพ่มันออกมาค่อนข้างอุ๊ยดีดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถามข้างในก็ได้เนี่ยทางผมถามให้เลยเนี่ย ผมช่วยพี่รันได้ไหม
ได้
อืมนั่นแหละครับ
ได้
ช่วยพี่รัน
รู้สึก
ชัดขึ้นเก่งขึ้นเลยพี่รันก็จะชัดขึ้นเลยเก่งขึ้นเลยนะครับ
อืมอืม
อันนี้ครับจริงๆไม่ใช่แค่พี่รันนะหมอดูเยอะไปหมดเลยนะให้ผมเปิดให้เยอะมาก
อืม อื
แต่แค่ว่าบางทีก็ไม่ได้มาเปิดเผยอะไรเงี้ยครับแต่มันเป็นแบบนี้ครับพี่
ม อืม อืม
นั่นแหละฮะโอเคงั้นลองเลยไหม ลองเลยไหม
<laughs> อ่ะได้
โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้เห็นยังไงรู้สึกยังไงมีความรู้สึกยังไงให้พูดให้ผมได้ยินเลยนะครับ ได้ครับ
ได้ค่ะ
ต่อไปเราอาจจะช่วยเหลือกันได้ครับพี่
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ลองดูครับเดี๋ยวผมอาจจะลอง ยังไม่แตะพี่ก่อนรู้สึกอะไรบอกเลยนะครับ
มันโดนกวนอยู่ <laughs> มันจิตมันไม่นิ่ง
อะไรครับพี่ ครับ พี่ไม่ได้มีแค่องค์อยู่แต่พี่มีสิ่งที่กวนพี่อยู่มีเจ้ากรรมพี่อยู่นะครับ
อืม
เราต้องเอาเคลียร์ตรงนี้ออกไปพี่จะได้
ใช่
ปิ๊งขึ้น
ใช่พี่รู้สึกว่ามันกวนแล้วมัน ดำดำเทา
ไม่เป็นไรครับอยู่กับผมแล้วไม่เป็นไร
ๆอืม
เป็นอะไรไหมฮะมีรู้สึกอะไรไหม
ก็เบาขึ้นใช้คำว่าเบาขึ้นดีกว่ามวลที่มีความรู้สึกเหมือนอะไรที่มันขวางตาเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็รู้สึกเบาขึ้นแต่ เหมือนเป็นควันมากกว่าอารมณ์มันเบาขึ้น
อืม โอเคครับ
อย่างเงี้ยค่ะ มัน
ครับ เป็นอะไรครับพี่
อธิบายไม่ถูก
มันปิติที่ข้างในมัน
ใช่พี่เลย พี่ก็จะกดไหมหรือจะออกพี่เลยรู้สึกว่า
ปล่อยเลยพี่เดี๋ยวผมจัดการเอง โอเค โอเคปล่อยเลย สบายสบาย
คือรู้สึกว่ามันเบาขึ้นความรู้สึกที่รู้สึกกดดันในช่วงแรกเนี่ย
ครับ
มันหายไป
อืมครับ
แต่ถามว่ามองเห็นอะไรตอนนี้มีความรู้สึกว่า <sniffs> มันเห็นช่องทางเดินที่มันกว้างมากอะ
ใช่ครับ
เออกว้างมากแล้วกำลัง มันหาปลายทางยังไม่เห็นนะแต่รู้สึกว่ามันมีช่องให้เราเดิน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่านั่งสมาธิได้นานขึ้นมากๆอะมวลมันเบา
อืม หลังจากนี้พี่จะนั่งได้ดีกว่านี้อีกนะครับ
จิตมันเบามากมันไม่มีอะไรกวนแล้วก็เรารู้สึกว่า เราตัดบางอย่างออกได้ไง
ครับ เพราะตอนแรกพี่รันยังมีกวนอยู่นะ
ใช
อืม่ เหมือนพี่รันที่ไปนั่งเองพี่นั่นก็จะรู้แหละมันก็ยังไม่ได้อันนี้เท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ค่ะมันจะนั่งได้ไม่ทน
ครับ
แค่มองคุณจร ในคลิปนี่อย่างเอ๊ะทำไมนิ่งไว
ครับ
ก็รู้สึกแปลกใจ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่ใช่มนุษย์
นั่นน่ะสิ <laughs> เป็นใคร
<laughs> ครับ ครับโอเคแล้วก็ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วตอนนี้มันสว่างไปแล้วที่ผมเห็นนะครับโล่งจริงๆพี่ไม่ต้องทำอะไรมากเลยแป๊บเดียวผมจะรู้เลยว่าทำแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ตอนนี้ก็จะ เดี๋ยวลองเช็คดูก็ได้อ่ะพี่ลอง เดี๋ยวผมจะลองถามข้างในนะครับว่าผม ขอถามอะไรเกี่ยวกับตัวผมหน่อยได้ไหมครับ ผมขอถามอะไรเกี่ยวกับตัวผมหน่อยได้ไหมครับหมายถึงถามข้างในอะมีตอบไหมครับ ปู่ตอบไหม
หมายถึงว่าถามว่าจะถามอะไรเกี่ยวกับคุณจรได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ผมจะถามเกี่ยวกับตัวผมเองผมขออนุญาตถามได้ไหมครับอันนี้ท่านบอกมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมจะถามเหมือนทุกคนเลยนะที่ทุกคนมีแบบเนี้ยผมจะลองถามคำถามเดียวกันถามว่า ยังเห็นผม ไปสู่ระดับโลกอยู่ไหมครับ ไปไกลถึง หลักสากลที่จะไปช่วยหลายคนให้พ้นตรงนี้ยังเห็นว่าไปถึงต่างประเทศเห็นอะไรอยู่ไหมฮะ
เขาตอบมาแค่ว่าแค่คุณจรตัดสินใจที่จะไปเท่านั้นเองอะแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันฟีลมันเหมือน จริงๆคุณจรไปได้แต่คนที่ทำให้คุณจรไม่ได้ไปคือคุณจรเหมือนเบรกตัวเอง
อืม อยู่ที่ผมเอง
ใช่มันเบรก
ตรงนี้ อ่าครับ
ไม่ใช่ไปไม่ได้คุณจรไปได้ไกลมากๆอะแต่มันเหมือนแบบแค่แบบอุ๊ย
อืม
คนที่เบรกคือ
ตัวเอง
ตัวเอง
อาจจะมีอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเหรอครับ เห็นอะไรบางอย่างนั้นไหม เอางั้นผมถามว่าสิ่งที่ทำให้ผมลังเลและไม่ไปเห็นเป็นอะไรไหมครับ เป็นอะไรไหม อันนี้ผมไม่รู้นะผมลองถามดูผมไม่รู้จริงๆแต่ผมลองถามดูว่าข้างในจะรู้ไหม
มีคนดึง มีวิญญาณมีอะไรที่ดึงพี่เยอะ
คือกรรมผมเอง
ใช่ดึงเยอะมาก
ผม ครับที่คอยขัดอยู่
ดึง
อ่า
ไม่ให้ไป
แต่จริงๆถ้าผมจะไป
ไปได้
ได้มันอยู่ที่ผมเอง
ถูก มันเหมือนคุณจรก็เมตตาเขาอะ
ครับ
มีความรู้สึกว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณจรเมตตาเขามาก
อ่าครับ
อย่างเงี้ย
อ่าอ่ะเดี๋ยวผมจะ ลองดูว่าพี่รันจะเห็นไหมครับว่าตัวตนจริงๆผมคือใคร
โอ้โหเชื่อมาก
เดี๋ยวผมจะลองดูถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรไง แล้ว
เล่นโจทย์ยากแล้วเนี่ย
อ่าครับ อันนี้น้อยคนนะครับน้อยคนมากจะเห็น
ไม่รู้ให้เห็นแค่ไหนนะ
ครับ
พี่ใช้คำว่า พี่รู้สึกว่าไม่พี่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาเปิดให้พี่เห็นแค่ไหนนะแต่ก่อนหน้าที่พี่จะมา
อ่าครับ อ่าอ่า
พี่เห็นคุณจรเป็น ใช้คำพูดได้เหรอมันอารมณ์มันแบบพี่เห็นเป็นกายภายในที่มันเป็นสีทองทั้งตัว
ครับ ครับ
พี่ไม่รู้จะนิยามคำนี้ว่าอะไร
อืม อืมแต่ทองมันทองอยู่แล้วครับ
มันทอง พี่ไม่รู้ว่าศัพท์คำนี้เรียกว่าอะไรแต่รัศมีกายมันเยอะมากๆพี่ไม่รู้เรียกว่าอะไร
ครับ อืม โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวพี่ก็น่าจะเห็นมากกว่านี้
<laughs> มันอาจจะโดนกวนก็เลยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่อยากเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับ
เออ
ผมอาจจะคิดอยู่ว่าหรือว่า ยังอยากให้พี่เห็นได้ยังได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่
อืม
ประมาณนี้ครับพี่
อืม
โอเคครับแล้วเดี๋ยวลองเช็คความไวของพี่หน่อยครับว่ามันดีขึ้นไหมหรือว่า พี่ลองเช็คตัวเองหน่อยครับว่ารู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง จากที่ทำมาเนี่ยครับอันนี้ผมทำแค่ ส่วนหนึ่งจะบอกกันว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรต่างมันมีอะไรกวนที่มันไม่ได้เต็มที่
ใช่ ใช่
แต่เดี๋ยวอันนี้พี่อาจจะพิเศษได้หรือผมอาจจะ ทำผ่านโทรศัพท์ให้อีกทีหนึ่ง ผมอยากเปิดให้คนแบบนี้
อืม โอ <chuckles>
จริงๆ อยากเปิดให้คนแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะให้ติดต่อผมมาใน inbox แล้วก็เดี๋ยว
ในเฟซเหรอคะ
ในเฟซอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยว add ไลน์กันเนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ นัดเวลาเดี๋ยวปรับกันอีกทีนึงตอนนี้ผมอาจปรับพี่ได้ไม่เต็มที่เพราะมันมีเวลาจำกัด
อืม อืม ใช่ค่ะเข้าใจค่ะแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่าง
ยังไงมีบางอย่างยังไง
ไม่รู้อะพี่มีความรู้สึกว่าพี่ไปได้อีกอะ
ไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีก
ไม่รู้นะ ไปได้อีกแต่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เบรกก่อนอะไรเงี้ยเออ
จริงๆทำเนี่ยทำต่อเนื่องได้เลยจริงๆผมทำได้เลยครับ
อืม อืม
ทำได้เลยแต่แค่ว่าถ้าพี่เป็นคนสุดท้ายอะทำได้เลย
โถรอคิวได้แบบ
ครับ มีคนที่สามมายังหรือว่ายังใช่ไหม
<laughs> มาพรีวิวแล้วตัดโฆษณาอย่างเงี้ยโห
มันจำกัด
อ่าฮะ
จริงๆที่ผม งั้นผมขอถามคำถามหนึ่งถามปู่ข้างในก็ได้ถามข้างในถามได้ไหมครับขอถามคำถามหนึ่ง โอเคตั้งสติเลยพี่ตั้งสมาธิ วันที่ผมมาทำวันเนี้ย วันที่ผมมาวันเนี้ยที่ผมมาเวิร์กช็อปมามีคนมาเจอผมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยครับประโยชน์ที่ผมได้จากเรื่องนี้คืออะไรบ้าง ผมบางทีผมไม่รู้นะผมไม่ได้เงินด้วยนะแต่ผมแค่อยากรู้ว่าผมประโยชน์ตรงนี้ผมมีต่อยอดไปตรงไหนได้บ้างบอกผมได้ไหมครับ
เห็นคนที่อยู่หน้าสมมตินะที่เห็นคือหลังกล้องเนี่ย
ครับ
คนที่มองคุณจรจากหลังกล้องมา
อ่า
มันจะมีคนเป็นล้านล้านคนที่รอจ้องแล้วมองเห็นในประโยชน์ที่คุณจรทำในวันนี้ในการปรับแก้มวลของคนที่มันมีปมอยู่ในใจแล้วแก้ไขตัวเองไม่ได้หาคำตอบไม่เจอด้วยวิบากกรรมด้วยวิบากมารด้วยใดๆ
อืม
ที่มันเกาะกิน
อืม
รุมเขาอะแล้วบางคนน่าสงสารคือมันไม่มีใครสามารถแก้ได้หมอช่วยไม่ได้ใครช่วยไม่ได้แต่คุณจรเปิดได้
ครับอืมโอเคอันนี้เห็นเลยใช่ไหมพูดตามข้างในหรือว่ายังไงครับอืม
เห็นค่ะ ใช่พูดตามข้างใน นั่งข้างในเป็นแบบนั้น
โอเค อันนี้มา
ไม่รู้ผิดถูกนะคุณจร confirm ได้นะ
ไม่ ถูกครับ
เออรู้สึกแบบนั้น
ครับ โอเค อันนี้มาจากไหนครับพี่
ชลบุรีค่ะ
โอ้ชลบุรีเลยเหรอ
ใช่อยู่ชลบุรี
ผมมาเพื่อเจอผม20 นาทีเนี่ยนะ
ใช่รอมาก
มีไหมบอลมีมา
อืม
ไม่เป็นไรครับ
ก็เลยรู้สึก อืม
แต่จริงตอนนี้มันสว่างแล้วนะแต่แค่ว่ายังอาจจะยังไม่ได้เต็มที่เท่านั้นเองเนี่ยเวลาทางปุ๊บเห็นตาพี่สั่นไหมกับพี่
อืม ใช่
ครับ นั่นคือครูพร้อมที่จะรอให้ผมเปิดอยู่
ใช่ อืมใช่
ครับ
รู้สึกแบบนั้น
ครับ
แต่แบบ คุณจรขยักแน่เลยเนี่ย <laughs> ช่วยหน่อยอะไรเงี้ยทำไงดี
อ่าครับ รอไหมหรือจะรอไหมพี่ รอจน
คิวสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
อื
รอไหม
ม
รีบกลับไหมฮะ
ก็จริงๆนอนบ้านเพื่อนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อมันนี่นะ
ใช่ใช่ที่ปทุมอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
เอออย่างเงี้ย
จริงๆโทรปรับได้จริงของพี่ผมก็อยากเปิดให้ใครที่ทำพวกนี้ผมอยากเปิดให้ เพราะว่า
อืม
คนพวกเนี้ยเวลาดูดวงอะไรเงี้ยครับเขาก็ไปสร้างบารมีต่อ
อืม
มันเป็นประโยชน์มากนะครับเพราะเป็นประโยชน์มาก ผมเปิดให้พอพี่ไปสร้างบารมีผมก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นึกออกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วผมเปิดให้เยอะมากนะอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตรงนี้ด้วย
หมายถึงต้องใช้เวลานานเหรอคะ
ไม่นานครับจริงๆไม่นานจริงๆแป๊บเดียว
เอาสิ
<laughs> เอาต่อแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวผมต่อให้โอเคครับ เมื่อกี้พี่นั่งตาพี่เหลือกมาขาวโพลนเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ มันดีแล้วสำหรับผมคือดีแล้วนะฮะ
เอาเหรอคะ
ใช่หลับตาแล้วนึกถึงผมไหม เห็นอะไรผมที่มันต่างจากเดิมไหมครับ ที่นอกจากแสงสีทอง
จอเป็นใคร <laughs> เอออืม อืมอืม
อะไรครับวันนี้ เห็น
อธิบาย
แต่นึกไม่ออกเหรอ
ใช่เห็นแต่นึกไม่ออกคือทับเต็มเลยอ่ะมัน เป็นหนึ่งเดียวกับเรา ไม่
ก็บอกแล้วผมไม่ใช่มนุษย์
ไม่ใช่ คือใครอ่ะ <laughs> คือใครที่เป็นแบบ
ลองบอกที่พี่เห็นมาเป็นไง
เป็นดาร์กเป็นดำเป็นปราบเป็นแบบ
ทำผมคือผมเชื่อมได้ทั้งหมดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกใบนี้ผมเชื่อมได้ทั้งหมด
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแถว
อ่า
ทั่วโลกอันนี้คือผมสามารถเชื่อมได้ทั้งหมดนะครับแต่จริงๆมันจะมีอยู่
อ่า
ส่วนหนึ่งถ้าผมบอกลองเห็นนะ บอกดีไหมเนี่ยอยากรู้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใครไม่รู้อ่ะคือคุณจรมีซ้อนในซ้อนในซ้อนอ่ะ
ครับ
เออแต่ที่แรกฉากแรกอ่ะเฮ้ยองค์เนี้ยเอาไว้แบบเหมือนโปรเทคคุณจรอ่ะ
อืม ครับ
เออแต่ถ้าถามว่าเห็นไหมไม่ได้เห็นฟ้าเพียงอย่างเดียวแล้วแต่เห็นซ้อนเข้าไปในแบบ อารมณ์แบบร้อยในหนึ่งอ่ะนึกภาพออกเนาะเอออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
เออ แล้วก็อาใครอ่ะ
เดี๋ยวเฉลยให้ งั้นตอนนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยปรับทางโทรศัพท์เพิ่มเติม
งงมาก งงมาก
เดี๋ยวผมเฉลยให้ โอเคครับประมาณนี้จริงๆพี่ก็ดูดวงแบบไม่ต้องใช้ไพ่ได้นะ
ก็บางทีก็ลักไก่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ทำได้นะ หมายถึงยังไงอ๋อลักไก่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหม
ก็ เป็นเหมือนกันเพราะมีความรู้สึกเออ เห็นก็พูด
ใช่ครับ
อืม
ใช้วันเดือนปีเกิดไหมครับเผื่อไม่ได้ใช้
ใช่บ้างไม่ใช่บ้าง
อ๋อเหรอใช้ด้วยเหรอจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ
ก็ ถ้าเท่าที่เรียนมาให้ใช้เราก็เอาอิงตามที่เราเรียนมาแต่ส่วนใหญ่บางทีถ้ารู้ปั๊บบางทีตอบได้ก็พูดเลย
อ๋อ อ๋อ อืม
บางทีเห็นอย่างเงี้ยเพื่อนโทรมาแล้วเล่าถึงเหตุการณ์บางอย่างมีคนบางคนที่บ้านเขาเป็นอย่างนี้แล้วเราเห็นว่าเขาป่วยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้แก้อย่างนี้ให้รีบทำเรื่องนี้บางทีไม่เชื่อก็อีกวันก็เดทอย่างเงี้ย
อืม แต่เดทเลยเหรออืม
เดทเลย ใช่ อย่างเงี้ยเราก็จะเจออย่างเงี้ยบ่อยกับเคสที่ใกล้ตาย
อืม อ๋อโอเคครับ
ก็ชอบโทรมาถาม
ได้
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ใหม่เดี๋ยวทำให้ใหม่อาจจะนิ่งกว่านิ่งกว่านี้ดีกว่านี้นะครับพี่เพราะว่านี่มันไม่ได้เต็มที่เพราะบางคนปกตินานกว่านี้
ได้ค่ะ อ๋อ
ด้วยนานกว่านี้ผมจะทำให้เต็มกว่านี้แต่นี่มันดูจำกัดเวลา
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ก็เลยอาจจะได้ประมาณนี้แต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วล่ะว่ามันเข้าไปประมาณไหนและยังไงบ้าง
อืม
ครับแต่เดี๋ยวปรับให้ได้เรื่อยๆครับปู่รอผมก่อนนะ ครับมี
<laughs>
ครับโอเคประมาณนี้ครับแต่จริงพี่ไม่ได้มีแค่ปู่นะพี่มีหลายๆองค์วนกันอยู่นะ
อ๋อ ใช่เหมือนเป็นเทพจีนอะไรก็ไม่รู้
มีด้วยครับมีพระแม่ก็มีนะครับ
อื ม
มีนะครับแต่ก็อยู่ในช่วงของจังหวะวาระด้วยที่เขาจะมา
อ๋อ
เดี๋ยวผมสอนให้ก็ได้ตรงนี้
อ้าวอืมขอบคุณค่ะแล้วยังไงดีทัก
ได้ ผมครับ
ถาม
นักถามนะฮะ หมายถึงเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ทักมาผมที่ในเฟซพี่มีเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กส่วนตัวผมด้วยใช่ไหม มีเป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะกดติดตามอยู่ค่ะ
อ๋อพี่ลองทักมาใน inbox ผมเลยก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยตรงนั้นเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้
ได้
นะครับได้ครับครับ
ได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะหรือจะให้
ครับ
follow ตอนไหนที่เกิดมีกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แจ้งได้สามารถเดินทางได้บอกได้
ได้ได้ครับ
ไม่ได้ติดเรื่องเดินทาง
อืม
อืม
ได้ครับนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยคุยกันได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้ติดตามทั้งหมดด้วยก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ ครับเลยครับ
เกินคาดต้องบอกว่าเอ๊ะมาเจอคุณจรก็มีความรู้สึกว่า เกินกว่าที่คาดไว้เยอะอยู่
อืมครับครับ
อืม นะ
แต่จริงผมทำอะไรได้มากกว่านี้เยอะเยอะ
เนี่ยกักอีกแล้วเนี่ย คุณจรกักเนี่ยไม่เอาออกไง
เยอะ ฮะ แล้วก็อยากรู้อะไรหรืออยาก ทำอะไรเพิ่มเป็นถามผมได้เดี๋ยวผมสอนให้เดี๋ยวผมบอกให้ ผมเพิ่มให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ